มันหนักอะป๊าป๊า มันไม่ลง It's ha เอ่อ I have life life I have life life
Nej.
Life.
Nej.
โอ๊ย หิมะ มันเล่นไม่ได้ มัน หิมะมัน มันยุบยุบ มันยังไม่แบบ <chuckles> เออ ก็ andra sidan där สวัสดีสองท่านนะคะ มันเป็นยุบยุบยุบยวบป๊าป๊ามันต้องสร้างไอ้นี่ก่อน สร้างไอ้ สร้างไอ้นี่ให้มันก่อน โอ้ย กิ่งไม้ร่วงเต็มเลย ถ้าหน้า หน้าฤดูใบไม้ผลิมานี่ต้องเก็บกันใหญ่เลยนะเนี่ย Kan du gå kväll, Oskar? Fort, fort. <laughs> Bättre? อืม มันเป็นยังไงล่ะป๊าป๊า สวัสดีค่ะพี่วินัย <laughs> ลองไลฟ์สดดูค่ะ มันไม่ได้ไลฟ์นานแล้วพี่วินัย พอลูกเล่นนอกบ้านวันนี้ก็เลยลองเปิดสัก สิบสิบห้านาทีก่อน <laughs> สบายดีนะคะ <coughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่วินัยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะ แต่ว่าก็ลองเปิดเฉยๆ พี่สองเล่สวัสดีค่ะ บ้าน บ้านเราอากาศยังเย็นอยู่ไหมเมืองไทย พ่อลูกออกมาเล่น พัชชาเพิ่งเลิกงานจ้ะ <laughs> ขอบคุณสอง สองท่านนะคะ เวลา ไอ้ พี่ พี่ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้พัชชาไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายใครเลย ส่วนมากไปทักทายแต่ในคลิปมากกว่า ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ม่วนหยังได้เด็กน้อย อั่น ฝรั่งน้อยนี่ พู้นไปละ <laughs> กรุงเทพน่าจะอุ่นๆใช่ไหม ตอนนี้พี่วินัยอยู่เหนือเหรอ สวัสดีค่ะพี่สนธยา พี่สนธยากลับไทยหรือยังเนี่ย <laughs> ตอน ตอนลงมาก็สนุกหรอก แต่ตอนกลับเนี่ย พ่อต้องลากลูกกลับ <laughs> ลากขึ้น ลากลง <laughs> เลิฟสอง ขอบคุณค่ะ พี่สองเล่ไลฟ์สดเขามี อ่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอฟ ซี เยอะอยู่แล้วแหละ เลิฟสอง <chuckles> สองเล่เลิฟสอง พี่สนธยาเลิฟสอง ยัง ยัง ยังไม่ได้กลับไทยใช่ไหม ตั้งแต่นู้นน่ะว่าจะกลับไทยกลับหรือยังเนาะ อากาศทาง ทางนู้นเป็นยังไงบ้างพี่สนธยา ไต้หวัน คุณนะ เห็นบ่ เห็นฝรั่งน้อยบ่ ไลฟ์สดนี่มันซูมจั่งใดน้อ เอ๊ <laughs> พัชชาไม่เห็นคลิปพี่สนธยาขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ได้ไปบางทีนึกไม่ถึงเนาะ ไม่ขึ้นให้เห็นอ่ะ มัน Pappa kan du gå där? Kan du gå där? Kanske bättre där. ไอหิมะมันยุบ ยุบเกินไปอ่ะพี่ เวลาเล่นอันนี้แล้วมันก็ไม่ไหล เพราะว่ามันไม่เป็นแบบ ไอเนี่ย สกีอะเนาะ เจ็ดองศา หนาวอยู่เจ็ดองศานี่เนาะ ไต้หวันมีหิมะไหมปีเนี้ย น่ะ ลื่นๆเด้พี่ คุณน่ะ Jag tänker bättre här pappa. เออ ฝั่งนี้ยังไหลดีกว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไหลลงไปแล้วหิมะมันยุบ ขอบคุณนะคะพี่ๆ พัชชาลองไลฟ์เล่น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  <laughs> สักสิบนาที สักแปดนาทีดีกว่าเนาะ <laughs> เหมือนส่งงานอะ <laughs> ไอ้แดดออกไงวันนี้พัชชาก็เลยไล่พ่อลูกออกมาข้างนอกพากันอยู่แต่ในบ้านหลาย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ลมแรงใช่ไหม ไต้หวันไม่น่าจะมีหิมะหรอก แต่ว่าอากาศเย็นเนี่ยเย็นอยู่ ป๊าป๊าเมื่อยละ <laughs> ฝรั่งเมื่อย <laughs> ออสการ์หนูต้องไถไปเองสิลูกให้ป๊าป๊าทำให้อยู่ได้ ฮะ คุณนะ เบิ่งเบิ่งฝรั่งหน่อย อันบ่อยากออกมาเด้ที่แรก แม่ไล่ให้ออกมาไม่อยากออกมานะคะ มันก็ขึ้นเลขศูนย์เนาะ เหมือนศูนย์คนดูอะ <laughs> ไม่มีใครดู เออทางเนี้ยเร็วกว่าทางนู้นอีก แต่ว่าอากาศสองสามวันนี้มันติดบวกพี่ หิมะก็เริ่มละลายแล้ว แต่ก็ยังหนาวอยู่ บวกก็บวกหนึ่งบวกสองนี่แหละ ใกล้ซัมเมอร์แล้ว หิมะกินได้ไหม ถ้าตกมาใหม่ๆก็ลองชิมๆได้นะพี่สองเล่แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ ก็เหมือนบ้านบ้านเราอะ ถ้าฝนตกก็รองน้ำกินไม่ได้ เพราะว่าอากาศเนาะมันก็มาจากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สะอาดไง พ่อเหนื่อยแล้ว <laughs> พ่อเมื่อยพุ่นน่ะเศร้าแหบแหบแล้วพ่อใหญ่จอย <laughs> ร้อนเหรอป๊าป๊าดูว่าป๊าป๊าให้ดูว่า <laughs> ฝรั่งฮ้อน พ่อเมื่อยแล้ว <laughs> เอา
Kanske var ännu längre bort.
พุ่นน่ะ ลูกก็ม่วนว่าซั่นเด้พุ่นเออ ฝั่งเนี้ยมันยังลงเร็วกว่าฝั่งนู้นฝั่งฝั่งข้างหลังบ้านเมื่อกี้เนี่ย หิมะมันยวบลงไปเลยอะ <laughs> ขอบคุณพี่สองเล่ขอบคุณพี่สนธยา ขอบคุณพี่วินัยค่ะ ให้ฮอดสิบนาทีแล้วพัชชาก็สิลงแล้วล่ะ พัชชาลองเล่นๆซื่อๆ <laughs> อุ้ยโทรศัพท์เอาออกมาข้างนอกอะพี่ มันเย็นเนาะ แบตเตอรี่มันไปพรึบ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 เลยอะคุณ <laughs> ปีหน้าออสการ์ก็จะกลับไทยอีก ปีนี้ไม่กลับ เก็บสตังค์ก่อน เก็บเงินก่อน สองปีกลับครั้งหนึ่ง กลับไทยก่อนน้องออสการ์จะ จะขึ้น <laughs> สวัสดีพี่สวนป่าพัชชาจะลงแล้ว <laughs> สวัสดีพี่สวนป่าพัชชาจะลงแล้วขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่ๆทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะ หิมะ หิแมะ ขอบคุณนะคะ พี่สองเล่ พี่สนป่า พี่สนธยา แล้วก็พี่วินัยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า